ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Daily Drive Garage สาม Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถที่กำลังเป็นกระแสแรงมากที่สุดคันหนึ่งในตลาดสมรรถนะสูงแห่งปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Toyota GR Corolla รุ่นใหม่ล่าสุดรถคันนี้ถือเป็นผลงานที่เกิดจากแรงบันดาลใจของทีม Gazoo Racing ที่ต้องการสร้างสปอร์ตแฮชที่ทั้งดุดัน ทันสมัยและยังคงเอกลักษณ์การขับขี่ที่สนุกสนาน Toyota GR Corolla สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากรุ่นก่อนหน้า พร้อมการอัปเดตในด้านดีไซน์เครื่องยนต์เทคโนโลยีและสมรรถนะการควบคุมที่เหนือชั้นยิ่งกว่าเดิม สำหรับการออกแบบภายนอก สองพันยี่สิบหก GR Corolla ยังคงความเป็นสปอร์ตแฮชที่มีเส้นสายเฉียบคม กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ดูดุดันไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวที่ให้ความรู้สึกทันสมัย กันชนหน้ามีช่องดักอากาศที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของลมเพื่อการระบายความร้อน และเสริมให้ดูมีความสปอร์ตมากขึ้น ด้านข้างตัวรถถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและดุดัน ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด หรือ สิบเก้า นิ้วตามรุ่นย่อยพร้อมยางสมรรถนะสูง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมสปอยเลอร์หลังที่ช่วยเพิ่มแรงกด full set ไฟท้ายเลดดีไซน์เฉพาะตัวและท่อไอเสียแบบ สาม ท่อที่เป็นเอกลักษณ์ของ GR Corolla ทำให้รถคันนี้แตกต่างและสะดุดตาในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสาร GR Corolla สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดทั้งในด้านวัสดุและเทคโนโลยี เบาะนั่งสปอร์ตหุ้มหนังกลับผสมหนังแท้ที่ออกแบบมาเพื่อโอบกระชับสรีระของผู้ขับและผู้โดยสาร หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล ที่ให้เสียงคมชัดและทรงพลังมาตรวัดดิจิทัลแบบ Full Digital Display ที่ปรับเปลี่ยนโหมดการแสดงผลได้ตามสไตล์การขับขี่ พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมแป้น paddle shift และปุ่มควบคุมฟังก์ชันครบถ้วนระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ที่ช่วยให้ห้องโดยสารเย็นสบายเสมอ เครื่องยนต์ของ สองพันยี่สิบหก Toyota GR Corolla ยังคงเอกลักษณ์ความแรงจากเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สาม สูบขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร แต่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้สามารถรีดพลังได้สูงสุดถึง สามร้อยยี่สิบ แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา หก สปีดที่ยังคงเอาใจแฟนพันธุ์แท้สายซิ่ง หรือจะเลือกเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองรวดเร็วก็มีให้เลือก ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ จี อาร์ โฟร์ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Toyota ถูกพัฒนาให้ฉลาดขึ้นสามารถปรับการกระจายแรงบิดได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่ หกสิบต่อ สี่สิบ สำหรับการขับขี่ในเมืองไปจนถึง สามสิบต่อ เจ็ดสิบ เพื่อเน้นสมรรถนะในการเข้าโค้งแบบสปอร์ตเต็มที่ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Double Wishbone ถูกปรับเซตใหม่เพื่อความมั่นคงและการยึดเกาะถนนที่ดียิ่งขึ้น พร้อมระบบเบรกดิสเบรกใหญ่พิเศษที่ให้การหยุดที่มั่นใจในทุกสถานการณ์ การขับขี่ GR Corolla จึงเป็นการผสมผสานระหว่างความแรง ความมั่นคง และการควบคุมที่สนุกเร้าใจ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย GR Corolla สองพันยี่สิบหก มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดประกอบไปด้วยระบบช่วยเบรกฉุกเฉินพร้อมการตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบไฟสูงอัตโนมัติ และระบบตรวจจับสัญญาณจราจร นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน กล้องมองรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์จอดรถที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน โตโยต้ายังเน้นการเชื่อมต่อกับผู้ใช้มากขึ้น GR Corolla รุ่นใหม่นี้มีการเชื่อมต่อแบบ Connected Services ที่สามารถตรวจสอบข้อมูลรถผ่านสมาร์ทโฟน เช่นสถานะน้ำมันระยะทางที่เหลือระบบล็อกและปลดล็อกประตูจากระยะไกล รวมไปถึงการค้นหารถผ่านแอปพลิเคชัน Toyota Connected สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้ใช้สามารถควบคุมและตรวจสอบรถได้สะดวกมากขึ้น ในเรื่องขององค์การประหยัดน้ำมัน แม้ GR Corolla จะเป็นรถสมรรถนะสูงแต่ก็ยังคงให้ตัวเลขที่สมเหตุสมผล เครื่องยนต์เทอร์โบได้รับการปรับปรุงเพื่อลดการสิ้นเปลือง และมีระบบ Auto Start Stop ที่ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงเมื่อต้องหยุดรถนานๆ เรียกได้ว่าทั้งแรงและยังมีความคุ้มค่าในการใช้งานจริง เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Honda Civic Type R หรือ Hyundai ไอ สามสิบ เอ็น GR Corolla สองพันยี่สิบหก มีข้อได้เปรียบตรงระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ทำให้สามารถควบคุมได้ดีกว่าในทุกสภาพถนน รวมถึงการดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและแตกต่างมากขึ้น ขณะที่ราคายังคงเป็นมิตรเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับ สรุปแล้ว Toyota GR Corolla สองพันยี่สิบหก คือรถสปอร์ตแฮชที่เกิดมาเพื่อตอบโจทย์คนที่ต้องการความแรง ความสนุกและเทคโนโลยีครบครันในคันเดียว ดีไซน์ดุดันภายในล้ำสมัยสมรรถนะเครื่องยนต์ที่เร้าใจและระบบความปลอดภัยขั้นสูงทำให้รถคันนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง และไม่เพียงแต่จะตอบโจทย์คนรักความเร็ว แต่ยังใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันอีกด้วย หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในรถสมรรถนะสูงที่มาพร้อมเอกลักษณ์การขับขี่ Toyota GR Corolla สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด อย่าลืมกดติดตาม Daily Drive Garage สาม Review เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ล่าสุดที่เราจะนำมาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ และถ้าคุณชอบการรีวิวครั้งนี้ฝากกดไลค์และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเสนอเนื้อหาดีๆต่อไปด้วย